สวัสดีครับน้องชายอยู่กับภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์
สวัสดีครับผม ครับ
เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นเต็งแชมป์มวยรอบปูนเสือ
ครับ
ครั้งที่21ครั้งนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็รู้สึกก็ดีครับ
รู้สึกดี
ครับ
รู้สึกกดดันไหม
ไม่ครับ
ไม่กดดันเนาะ
ครับ
เราต่อยมา2ไฟต์
ครับ
ชนะ2ไฟต์2ไฟต์เลย
ครับผม
ไฟต์แรกชนะใคร
เพชรทองขวัญ ก.ไซตันครับ
ชนะน็อกเลย
ครับ
ไฟต์ที่2
เพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือครับ
ก็ขาดเลย
ครับ
โอ้โหฟอร์มฮอตมากใช่ไหมฮะ
ครับ
พอใจฟอร์มตัวเองไหม2ไฟต์ที่ผ่านมา
ครับ ก็พอใจครับ
พอใจใช่ไหมเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้
ครับ ครับ
ซ้อมเหนื่อยกว่าไหม
<laughs> เหนื่อยกว่าครับ
เหนื่อยกว่าเนาะ
ครับ
ซ้อมหนักก็เลยทำให้เราผลงานออกมาดี
ครับ
ตอนนี้ก็เข้ารอบ8คนสุดท้าย
8คนครับ
ได้สำเร็จ
ครับผม
นะครับรู้สึกจะเป็นคนที่3แล้ว
ครับ
นะครับมีไอ้เจ้าเดชภาคินกำนันธีรวัฒน์
ครับ
มีใครอีกอะ
มีผมแล้วก็
ต่อเต่าเพชรสมนึก
ครับ เกาะเต่าด้วยครับ
แล้วก็ภูมิใจไทย
ครับ
คิดว่ารอบที่เราดูมาเนี่ยคนไหนที่น่ากลัวที่สุด
ฉลามดำครับ
เพราะอะไรครับ
เขาเก่งครับ ชกยากนะครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหมฉลามดำนายกเอทัศลาแต่ว่าเราเคยเจอกันมาแล้วนี่
ฝีมือ ครับ เคยเจอครับ
ตอนเด็กๆตอนนั้นกี่ปอนด์ที่เจอกัน
น่าจะประมาณ 106 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์ที่ลุมพินีใช่ไหมครับเราชนะเขา
ครับ ครับ
ชนะลูกไหนมานะ
ก็เตะซ้ายครับ
เตะซ้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีที่ตอนนี้ที่ฟอร์มดีๆก็มีพวกเดชภาคินเคยเห็นเขาต่อยไหม
ครับ เฮี้ยนครับ
เป็นไงบ้าง
ก็น่ากลัวครับ มวยเข่าครับ
น่ากลัวมวยเข่าสูงยาวด้วย
ครับ ครับผม
แล้วเกาะเต่าเป็นไงเกาะเต่า
ก็เก่งครับ <laughs>
เคยต่อยไหมครับ
ไม่เคยครับ
บูดูดีเหมือนกันนะ
ครับ ก็แข็งแรงครับ
แล้วก็มีพวกเพชรสังวานอะไรพวกนี้
ครับผม
ใช่ไหมแต่ว่าเราคิดว่าฉลามดำนี้น่ากลัวที่สุดละ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ารอบต่อไปรอบ8คนเนี่ยเขาก็คงจะไปจับฉลากกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อยากเจอใคร
ใครก็ได้ครับ <laughs>
ใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อคือพร้อมปะทะทุกคน
ครับ ได้ทุกคนครับ
เราตั้งเป้าขนาดไหน
ครับ ก็อยากเป็นถึงแชมป์นะครับ แต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนก็
คือตั้งเป้าถึงแชมป์
แค่นั้นครับ
ก็ทำให้ดีทุกๆไฟต์ไป
ครับ ทำให้ดีทุกไฟต์ครับ
แต่ถ้าถึงแชมป์ก็จะดีมาก
ดีครับ <laughs> ครับ
ใช่ไหม แล้วที่ผ่านมา2ไฟต์ที่ผ่านมาได้ฉีดเยอะไหมครับ
ครับ ก็ได้ทองบาทหนึ่งทุกไฟต์ครับ ชนะ
ท่อนพรชัย
ครับ แล้วก็มีเงินอัดฉีดอีกหลายหลายหมื่นเลยครับ
โอ้หลายหมื่นเลยเนาะ
ครับ
เห็นบอกว่าเราเลี้ยงควายด้วยใช่ไหมกี่ตัวแล้วครับ
ครับผม มี4ตัวครับตอนนี้
4 ตัวแล้วไปซื้อเพิ่ม
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ซื้อเพิ่ม
ครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้างมันขึ้นบ้างไหม114ยังโอเคไหม
ก็โอเคครับ ทำได้
ยังทำได้สบายๆเนาะ
สบายๆครับผม
ไปปล่อยกิโลอ่ะ
ปล่อย 56 57 ครับ
17แต่ละไฟลดกิโลครับ
ประมาณ 3 โลครับ
ก็ไม่มาก
ครับผม
ประมาณนี้สบายๆ
ครับ
ก็คงต้องรอให้มันได้รอบ8คนครบ 8คน
ครับ ครับ
คงต้องไม่ได้ต่อยอีกหลายเดือนเหมือนกันใช่ไหม
ครับประมาณเกือบ2เดือนครับ
เกือบ2เดือนที่ไม่ได้ต่อย
ครับ
แล้วไปทำอะไร
ก็ซ้อมตลอดครับ
ซ้อมตลอด
ครับผม
อ๋อไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนาะ
ไม่ครับซ้อมตลอดครับ
ที่ค่ายใครคู่ปั๊มคู่ซ้อมให้เราบ้าง
ก็มีต้มยำกุ้งมีวันพิชิต มีครับหลายตัวครับจอม
โอ้เยอะอยู่นะ วันพิชิตก็ซ้อมด้วยเหรอ
ครับเอาซ้อมมาปล้ำช่วยครับ
กี่วันละ
มาได้หลายอาทิตย์แล้วครับ
หลายอาทิตย์เหรอเป็นไงซ้อมดีไหม
ครับ ก็ดีครับ
อ๋อเขาต่อยวันนี้ด้วยนี่
ครับมาชกแทนครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับ
ก็ ถ้าเกิดรอบ8 คนเจอใครได้หมด
ครับได้ทุกตัวครับ
แต่ที่คิดว่าน่ากลัวที่สุดคือฉลามดำ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไงถ้าจับเจอฉลามดำเลยเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ทีเลยนะวัดเลยนะ
ครับ ครับ
เออคือแฟนมวยเขาสงสัยว่าเราเนี่ยจริงๆเนี่ยเราเป็นมวยสไตล์ไหนบู๊หรือฝีมือหรือยังไง
เมื่อก่อนเป็นมวยฝีมือครับ
เออ
แล้วก็หลังมาก็เปลี่ยนเป็นมวยบู๊ครับ
หลังๆมวยบู๊
ครับ
ก็ใช้ว่าได้หมดสิ
ครับก็ได้
อ๋อแต่ช่วงหลังจะเห็นภูมิใจไทยบู๊มากกว่านะ
ครับอยู่ที่เกมการชกด้วยครับ
อ๋อ ปรับได้หมด
ครับได้หมดครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วนะฝากแฟนคลับภูมิใจไทยหน่อยติดตามหน่อยครับ
ครับ ฝากติดตามชมติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนทุกๆไฟต์แน่นอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคครับ
ครับผม
ครับผม